ข้าวหมูแดงแพนด้าเจ้าเก่าบางปะกอกนะครับเมื่อเช้าอยากกินมากก็เลยไปซื้อมานะครับ ก็ตอนนี้นะครับราคาอยู่ที่ 50 บาทนะครับไข่ครึ่งฟองนะฮะหมูกรอบ 3 ชิ้น ธรรมดา 3 ชิ้น ไข่เยอะมาก น่ากินมากนะกุนเชียง 2 โดยรวมแล้วเนี่ยของดีครับของดี อุ้ยดูดี ยังคงเส้นคงวาไม่ได้กินเป็นปีนะ มาที่หมูแดงครับ ความสุข ในราคา 50 บาท ผมว่าโอเคนะ 50อ่ะ กินอะไรมากมายเนอะ <laughs> เก็บเงินไว้กินอย่างอื่นบ้าง อยากกินมากก็ซื้อ2ห่อจบ อ่ะ หมูกรอบ ข้าวหมูแดง บางปะกอกแพนด้า search ได้ครับ อร่อย ไม่ผิดหวังเชื่อผม